วันนี้เรามาดูหนังคนไทยทุนสร้าง50
เลย
ล้าน ตื่นเต้นมากครับ
ว้าว
เพิ่งดูครั้งแรก
จริง จริงครับไม่อวย เพราะไม่มีอะไรให้อวย
ที่ดูมานิดนึงแล้ว หนังไม่ธรรมดานะ ตอนแรกกะจะดูเฉยๆตอนนี้ต้องอัดคลิปแล้ว
ดูลูกแก้ว ดูลูกแก้ว ดูลูกแก้วดูลูกแก้วลูกแก้วโอ้โหสุดยอดมาก
ดูหน่อย สีแดงกับน้ำเงิน มึงเคยเห็นมีนั้นไหม เม็ดแดงกับเม็ดน้ำเงินอ่ะ คุณจะเอาเม็ดไหน หัวใช่เหรอเนี่ย
อยากได้อันไหน ใช่ฮะตรงนี้ เดี๋ยวดูไฟ
เฮ้ย
ดูการลามของไฟดูการลามของไฟดู สุดยอดมาก
ไฟจริงไฟจริง
ปุ๊บ ดับไปแล้วไฟตะกี้
เชี่ย ไฟไหม้อย่าง
โอ้กรีดกรีด
เดี๋ยวนะ
อ่ะอันนี้ใครเนี่ย
จำได้ว่าไอ้ผู้หญิงเมื่อกี้อ่ะ มันที่มันล้มลงไปอ่ะ คือมันโดนระเบิดโคตรไกลเลยไม่ใช่เหรอ
อืม
เนี่ย
เออ
ระเบิดตรงนู้นนะมันล้มตรงนี้
แล้วระเบิด
หรือมันช็อกวะ
อะไรวะ ไม่รู้ อูอ้าฮะ
ก่อนมาแป๊บเดียว
ฮะ
กูอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
มันตีลังกาทำไม
บางครั้งอะ เราก็ต้องทำใจ เพราะอดีตอะมันแก้ไขไม่ได้
อดีตอะไรเนี่ยกูยังไม่รู้เลย
อะไรวะ
คือมึง
แบบว่า
เป็นตัวละครไหนของฉากเมื่อกี้หรือเปล่า กูไม่เห็นรู้เลย
แต่เราอะ
ไม่มีนะ
ก็ต้องทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
เอ้า
กำนันครับ
ตัดอีกแล้ว
หมู่บ้านเราเนี่ยโชคดีนะครับ
โชคดียังไง
ก็มีแพทย์อาสาเขามาดูงานแล้วก็มาท่องเที่ยวที่หมู่บ้านเรา เงินทองก็จะไหลเข้าหมู่บ้าน
เออดีๆแล้วแพทย์เขามาจากไหนกันล่ะ
อ้าวเขามาจากกรุงเทพครับกำนันครับตอนนี้ผมลอยแพเขา
เหรอ
เออ
ไปหมดแล้ว
เฮ้ยไปลอยแพเขาได้ไง ทำไมไม่ต้อนรับฮะ
คือผมเอาแพให้เขาไปเที่ยวอะครับ
แล้วมีใครไปดูเขาอ่ะ
อ๋อก็มีคนพวก
เมื่อกี้มันเล่นมุกอะไรนะ
มุกลอยแพ
มันเล่นมุกว่า ผมลอยแพหมดแล้วเฮ้ยมึงลอยแพเขาทำไม กูไปดีกว่า อุ้ยงูงูงู
ลองสูงๆดู
งูเปล่าวะอันนี้ใช่งูไหมไม่ใช่
เออหา ลองเลื่อนหาตรงที่เขา ไอเจมส์ลองเลื่อนหาตรงที่เขาวนเล่นเยอะสุดดูดิ
ฮะ
ไปที่เขาแบบวนเล่นเยอะสุดอะกลับมาดูซ้ำเยอะสุดอะลองเลื่อนดูดิจะเจอ มันจะมี
เรารู้ได้ไง ว่าจะรู้ได้ไง
ก็เนี่ยเอาเมาส์ชี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะขึ้นบอกเองอะ
มันจะบอกอะไร
มันจะขึ้นว่าอะไรตรงนี้คนมันวนมาดูเยอะสุด วนมาดูซ้ำบ่อยๆอะ
มึงว่าหนังแบบนี้มีคนดูด้วยเหรอ เนี่ยดูฉากงูนี่ก่อนเถอะ
คลิปนี้ลงติ๊ก โอ้โห
ดูความสมจริงของงู ถามว่าทำไมสมจริง ก็มันใช้งูจริงไง หาคนดังเออ บักฝรั่ง
เออ ฝรั่งฝรั่ง เอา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 ระเบิดมาหมอบ หมอบฝรั่งวิ่งฝรั่งวิ่งเจอตม เอาเอาอุ้ยเฮ้ยดูมันดูมัน เป็นไรวะ
เชี่ย
เฮ้ย
แม่งหายตัวได้ถ้า กูว่าเป็นบักฝรั่งธรรมดาไอ้เหี้ยแม่งหายตัวได้ แล้วมึงรู้หายตัว
มันวาร์ปเลย ผมไม่ใช่หายตัวมันวาร์ป
เขาเรียกอะไร เอฟเฟกต์หมูเอฟเฟกต์หมู
เออ ไม่ ในอนิเมะนี่กว่าจะไล่เวทเสร็จนี่คือแบบ
นี่ ที่กูคิดมึงเห็นฝรั่งเบ่งไหม
เนี่ยนะ
ฝรั่งเบ่งอ่ะ
เออ
มันควรจะหามันควรจะ
ที่ไม่ใช่
warp ไปแล้วใช่ไหมแต่นักแสดงตรงนู้นไม่วิ่งช้าเกินเนี่ยมันควรจะ
เออ
warp ตอนเนี้ย
เออ
แต่ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นไม่วิ่งมาช้ามันก็เลยต้องยกมือค้างเอาไว้อะ
เออเออ
พอมาถึงไม่ค่อย warp เออวันนั้นมายืนทำ
วาร์ปต่อหน้า
เฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึง
งูกัดคอ
อันนี้ ฉากธรรมดา ผ่านไป5 วิ
อ่า
มันเกิดอะไรขึ้นระหว่าง5 วินี่วะ
ดูดิดิ ปุ๊บ
อ่า เอามึงมาจากไหนเนี่ยงู
เอาเอาเอาเพื่อนยืนงง
เออ เพื่อนโดนงูรัดมึงยังจะเอาปืนชอย อันนี้คืออะไรวะ เอฟเฟกต์อะ
ไม่รู้เออมั้ง อ่ะ <laughs> แล้วดูหน้าเพื่อนมันดิ
พี่แซกกูงงเลยอะแซกชุมแพ
มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา
เออไม่ธรรมดาอยู่แล้วงูแม่งหายตัวได้
เออ
ถ้าเรื่องพวกนี้มีอยู่จริง ฉันนี่แหละ จะสู้กับมันเอง
มึงกลับบ้านเถอะมึงไม่ต้องสู้อ่ะ
ไม่เป็นธรรมชาติเลยอะ
เราต้องรีบไปหาคนมาช่วยกัน ใช่ โอ๊ยมะลินี่ไปเร็วๆมะลิ โอ๊ย
อันนี้คือ reaction ของคนที่
โอ๊ย
ฮะ มันพูดอะไรนะ
อะไรไม่อร่อย
มันพูดอะไรของมันนะ ว่าใน50 ล้านฝรั่งแม่งแพงสุด <laughs> นี่อะไรพุ่งเข้ามาวะ
เออ
โอ้ยเฮียฉากแอคชั่น
เออ
เฮ้ย
ปั๊บ
เฮ้ยเดี๋ยว มึงเห็นไหม มือแม่งดึงมาแล้วคอแม่งหัก
เออ เอาดูไปด้วย เฮ้ย มันใส่เสียงคอหักมาด้วย อันนี้ใคร
เอ้า
เอ้า
เมื่อกี้ยังคอหักกันอยู่เลยอันนี้มึงมาเก็บกล้วยป่าแล้วเนี่ย
เอ้า
หนีไปไหนหนีไม่รอดหรอก
มึงมองอะไรมึงมองกล้องเปล่า
ดูท่าแล้วดูท่า เด็ก
กลัวไหม
เด็กคนเดียวมาล้อมกันแค่เนี้ยโอ้โห ว่ารังแกเด็ก
จับมันช่วยเอ้ยเสียงไม่ตรงปาก <laughs> ช่วยด้วยเพิ่งได้ยินเพิ่งได้ยิน อันนี้คือมึงขอความช่วยเหลือแล้วใช่ไหม
แล้วดูดิไม่ไม่ประเด็นคือเด็กคนเดียวมันเอาคน10กว่าคนมาล้อม อะไรวะ
มึงว่ามีคนมาช่วยปะ ถีบแล้วถีบแล้ว
นี่ไง
นี่ดูระดับโปรเขาเล่นกันฉายแอคชั่นแบบนี้
เออยากเออ ยากเออ
นี่
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่าสตันแมนแม่งเล่นใหญ่กว่านักแสดงหลักอยู่เลย
เอา
ที่ต่อยมีเอฟเฟกต์ด้วย เอ้า
เอาเอา เอา
ว่ามันรันทดเกินมาจะไล่พลังก็ไล่ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ไม่
เหี้ยเสกไฟ
จะเสกไฟใช้ทำตั้งนานอะไรวะ ไฟแค่เนี้ย
ไหนดูดิมันจะเผาใครตายหรือเปล่า จากแอคชั่น
ดูเสียงเอฟเฟกต์มันดิ
จากแอคชั่นในตำนาน
ก็เสียงสีสันเลย
มึงกลัวนักแสดงเจ็บใช่ไหม
เออ ไอ้ของ แต่เด็กนี่ผู้หญิงผู้ชายนี่
โอ้ นี่อะไรวะ
อ๋อ โอ้โหโอ้โห
อ๋อดับไฟดับไฟ
โอ้ย ไอ้ที่
มึง
ดับแล้วหายเอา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 
แล้วมึงก่อไฟขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวกูเริ่มไม่เข้าใจจุดประสงค์มันละ มันไม่ก่อไฟเผาไอ้นี่แต่มันก่อไฟไว้ข้างหน้า แล้วก็ให้มันดับ
เออ เพื่อ
มึงไม่ดู ไม่ดูเอสมันอาคีเป็นตัวอย่างวะ
เออ
ก็ดับไฟ
เออเอฟเฟกต์ไม่ตรงมือ มันแน่นอนกันไหม ขอบตาดูดิ
เอ้า
เอ้า
กูข้ามดีกว่า
เออ
ใครตายวะ
กูอยู่นี่ ไอเด็กเหี้ย จะตายจะเล่นกับกูอีกต้องเข้ามากูไหวก่อนแล้วอาจารย์
เอา
อ่า
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันตกใจแล้ววะ
ไอ้นี้กับไอ้นี้คนเดียวกันไหม
คนเดียวกัน
ไอ้ฉากนี้มันยังธรรมดาอยู่
ปึ๊บ
แต่ฉากต่อมามัน ฮะ
ตก
เอา
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
อยู่ๆแม่ง
มันอยู่ในน้ำขึ้นมาบนบก
อยู่ๆแม่งหล่น
วิ่ง
มันหล่นได้ไงวะ
เดิน
ไม่อยู่ไอ้แค่นี้มารับ
หล่นจากต้นไม้
เดี๋ยวผม
เอ้า เอ้าเอ้าเอ้า เฮ้ยหมอปลา
มึงดู แค่คลิป slow อะ คลิป slow มันยังมีเสียงแบบเงียวเหมือนช่องไตเอ็กเซนไฟเยอร์เลย มึงแค่กด slow เฉยๆใช่ไหมมึงไม่ได้กดลบเสียง
เออ โอ้โหเบอร์เสียงช่องเต้เอ็กเซนไฟเยอร์ดีกว่าเนี่ย
โอ้ยเงียบๆมันไม่ใช่
เอาเงินมาก่อนดิวะ
มึงจะไปกดนี่ใช่ไหม
ใจเย็น
พี่สายเคลียร์หรือเปล่า
มีเป็นล้าน
แป๊บนึงแป๊บนึง ตอนนี้กำลังมีคนโดนจับเป็นตัวประกันนะ
ใจเย็นแสนเนี่ยเล็กน้อยมีเป็นล้าน
มึงยังตลกอีกเหรอ โจรชาติหมาถือปืนอยู่มึงบอกมีเป็นล้าน
เรื่องอื่นที่เขาจริงจังแล้วแบบมาถึงทางเนี้ย แบบอุ้ยวางปืนก่อนอะไรเงี้ยแล้วดูเรื่องนี้ดิ
เอา
เอ้าเอ้า เอ้า
เอาโจรชาติหมากูโดนยิงตายแล้วเหรอ เอา
เฮ้ยไม่ไม่ไอเจม เฮ้ยเรื่องนี้ไอคนโดนจับนี่ฉลาดอยู่นะเรื่องอื่นนี่แบบโดนจับแล้วโดนจับเลย
ตายแล้วกูตายไหม
เออ
โจรชาติหมากูอุตส่าห์ได้บทว่าโจรชาติหมา มันก็ต้องมีความสามารถของชาติหมาหน่อยดิวะ
เอ้า
ตื่นมาก่อนพี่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 ตื่นมาก่อนพี่ เอาพี่
รางวัลร้อยร้อยบาทแล้วโอ้โหยิงนัดเดียวจริงไหมนี่
ขอร้องนะครับ อย่าทำอะไรเด็กเลยนะครับ ทุกอย่างท่านก็ได้ไปหมดแล้วอ่ะบ้านก็ได้ไปแล้ว แต่ผมยังเหลือที่นะครับ ผมจะยกที่ให้อย่าฆ่าลูกผมเลยนะครับ
เอาไอ้เด็กพวกนี้ ไปลงทะเล ยกเว้นไอ้นี่ ไป
อืมลงหมดยกเว้นมึง
เอ้า
อ๋อโดนข้าวหลังเกย เดี๋ยว ลูกกรงมันไม่ลูกกรงมึงไม่มีประตูอ่ะ มึงถึงหักลูกกรงไง
เออ
แล้วมึงใส่เข้าไปยังไงวะ
ไม่รู้
ตอนมึงใส่ไปยังไงวะ
ชอบ
ตอนมึงออกมึงต้องหัก
ยอดมนุษย์จัดเลย
ใจเย็นลูก พ่อก็ภาวนา ขอให้มะลิและทุกคนไม่เป็นอะไรนะลูกนะ
เฮ้ย เฮ้ยนู่นนู่นนู่น โอ้ยพวกคุณอยู่นี่นี่เอง ผมรู้แล้วมันเอาเด็กไปแอบไปที่ไหน
ที่ไหน
ตามไปสิเร็วมาเร็ว
ไม่บอกวะ
เอ้า
มึงไม่พูดวะ
เออ
ฉากต่อไปกูเจอสปีดโบ๊ทละ
รื่อง อยากได้เราไปเลยผมยกเรือให้เลย ขอลูกสาวผมคืนด้วยครับ เฮ้ย
เอ้า
ตกน้ำไปแล้ว
แล้วดูมันยืน
อันนี้คือโดนสะกดจิตหรืออะไรวะ
ดีนะ
มั้ง
ที่มาทันเหตุการณ์พอดี พวกเธอสามคนรออยู่ที่นี่ ไป
คิดว่ามันจะรอไหม
ก็ส่งนี่ทำอะไรไม่ได้
เอายังไงดีพี่ฟ้า ไม่ได้การละ เราต้องใช้ระเบิดบังตาช่วยเด็กๆไว้
ใช้ระเบิดบังตาช่วยเด็ก
อะไรวะ
มันเป็นยังไงวะ
ระเบิดระเบิดควันหรือเปล่า
ผมก็รู้เดี๋ยวก็รู้ มีฉากแอคชั่นกูไม่ชอบ ระเบิดระเบิดอยู่ไหน
ดีนะทุกคนปลอดภัย
ระเบิด เอาปลอดภัยแล้ว หาระเบิดกัน
กอกลับกอกลับ
ระเบิดมันอยู่ไหนวะ
นี่ไง
แป๊บนึง มันบอกว่าอะไรนะ
แต่ระเบิด
บังตาบังตา มันบอกว่าบังตามึงเห็นระเบิดไหม
เออ ดูดูดู
นี่คือนี่ระเบิดแค่นี้ และนี่คือเด็ก นี่ระเบิด
เออ
นี่เด็ก
แล้วดูพลัง
แล้วมึงบังใครในเมื่อผู้ร้ายอยู่ฝั่งนู้นนะ
เออ
มึงบังใคร มึงบังใครเหรอ
บังใครเลย
แล้ว
เอ้า
ไอ้พวกแค่นี้ยืนเป็น NPC เลยนี่
ไม่เห็นจริงอะ
ฝน เราต้องระวังตัวแล้วนะ
มันใช้เสียงคลื่นทำลายสมาธิพวกเรา
ไม่มีการอธิบายด้วยว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ ดีแล้ว ถ้าไม่อธิบายกูก็ไม่รู้เหมือนกันมันทำอะไรวะ
มาถึงกูพูดฮ่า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 
พวกเอง รถหาที่ตาย
นี่ไงสู้บอสไม่ได้ โดนตบทีเดียวร่วงเลย
บอสนี่มันเป็นดาร์ธเวเดอร์เปล่าวะ เอ้า
หลบหลบ มึงก็เห็นแล้วมันหายไปมึงฟันอะไรเอ้า
เอ้า อะ
เพื่อนนี่
อะ
เพื่อนมึงโดนล็อกแขน ดูไอ้เหี้ย
ง้างดาบ
เพื่อนมึงร่วงมาแล้ว
เอ้าเอ้าเอ้า
มาแล้วมาแล้ว ตายแล้ว
ไอ้ หน้าตัวเมีย เก่งจริงอย่ารังแกผู้หญิงสิวะ
มึงไม่ฟันสักทีวะ
อืม มาอยู่ด้านหลังแล้วมาพูดอยู่ได้ ก่อนวะ
เอ็งมาพร้อมหน้าพร้อมตากันก็ดีแล้ว วันเนี้ย เป็นวันตายของพวกเอ็ง
เฮ้ย
เก่งจริงอย่าใช้ของดิวะ
เก่งจริงอย่าใช้ของดีวะ
ลูกผู้ชายเขาไม่ใช้ของหรอก
ลูกผู้ชายเขาไม่ใช้ของหรอก
ทำไมต้องใช้ของด้วยวะ
ทำไมต้องใช้ของด้วยวะ
พวกข้าไม่มีของนะเว้ย
ได้
เอาแล้วอันนี้ก็ไม่ใช้เองด้วยนะ
เอ๊ะเมื่อกี้มันย่อทำไม
วางของวางของ
วางทำไมวะ <laughs> ทำไมไม่เก็บที่เดิมวะ
เออ เอา เอาเขาไม่มีของปุ๊บฝากเลย
เอาให้ไม่ใช่ของไหมน้อง
ไปหยิบลูกแก้วมา
เอ้าเหลี่ยม
เอา แล้วมึงใช้ทำไม
เอ็งหลงกลพวกข้าแล้ว
เองหลงกลพวกข้า มึงหลงได้ไงเนี่ย
เอ้า
ไม่มึงวางของทำไมก่อน
ทำไมไม่เก็บเข้ากระเป๋าเสื้อวะ
พวกเอง เจอไฟนรกของข้า
โอ้
เอ้า
ใช้ไฟเหมือนลูกน้องนั่นเลย
พวกเรารวมพลัง
บาเลียไป
รวมพลัง มึงอย่าสู้ได้ไง มึงก่อไฟบนพื้นไอ้เหี้ยนี่ยิงไฟใส่มึง อย่าสู้ได้ยังไง มึงจะผิงไฟพวกมันจนตายหรือไง ระดับบอสไม่ตายหรอก ไปไหนแล้ววะ
ไปแล้ว
เราได้ลูกแก้วมา3 ลูก คราวเนี้ยพวกมันเสร็จแล้วแน่
เฮียนี่เกรียน เนี่ย the snake the snake งูมาแล้วงูมาแล้ว
งูโผล่น้อยจัดเลย 4 ทุ่มแล้ว
ฉากแอคชั่นสุดสมจริง
อืม
เบาวิเนี่ย
เอ้า
ตายแล้ว มึงบีบคอได้ไหม
เอ้า ฮะ
มึงหาที่ตาย
หมูอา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 ด้วย
ข้าก็ไม่ยอมตายคนเดียวหรอก
เอ้า
ไม่ยอมตายคนเดียวแล้ว
แค่บีบคอแล้วเลือดออก
แข่งบอสเลยเหรอ
โห คิดว่าโดนธานอสดีดนิ้ว ตอนตาย เอ้า
สุดท้ายมันก็แทงทีเดียวหายไปเลยเหรอ
อะไรของมันวะ
เพลง เพลงเด้งมาได้ไงวะเนี่ย
อืมอืม อืม แค่โดนบีบคอเลือดออกปากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โดนพิษงูก็เปล่า เดี๋ยวแล้วมึงอะไรเนี่ย เดี๋ยว2 วิเมื่อกี้มึงยังโดนแทงตายอยู่เลย อีก2 วิต่อมามึงเผาแล้วเหรอ มึงไม่ให้พี่น้องสองคนพูดอะไรก่อนเหรอวะ
เผาเลย เออ
แม่งเผาเลย ไม่ให้กูลุ้นเลยว่าตายจริงหรือเปล่าแม่งเผาให้ดูเลย
โอ้โห
เนี่ยดูมีหน้าแสดงจริงนะ แต่ไฟไม่จริงว่ะ
แล้วดูร้องไห้โอ้โห โคตรขี้จั่ว นึกว่ามายืนฟังใครปราศรัย
เห็นหน้าเด็กคนหนึ่งเว้ย มึงว่าเฮียนี่ร้องจริงวะ
เหมือนยิ้มอ่ะ
แต่ ภารกิจนี้เราคงรับไว้ไม่ได้หรอก เพราะเราก็มีหมู่บ้านเราที่ต้องดูแล เราไปละ
เราไปละ
เอ้าไม่ว้าไปวะ
เราเปลี่ยนเจ้านายกัน ไปอยู่กับพี่สาวคนสวยกันดีกว่า
เป็นเจ้านายว่ะ
เอ้า จบงี้เลยเหรอ
จบแล้ว จบแล้วมึงนั่งดูอะไรอะ
จบงี้ จบงี้เลยเหรอ
มึงนั่งดูอะไร
ตอนเดียว
โอ้ย เหนื่อยเว้ยดูหนังเรื่องนี้
สบาย